สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สี่ร้อยสิบสาม กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านนะครับเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมนะครับผมราคาดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วถูกใจดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทั้งหมดสามช่องทางนะครับผมช่องทางแรกก็คือ ไลน์ นะครับ Official ของทางช่องนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับช่องอันที่สองนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรมาในเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมหรือว่านะครับจะใช้เบอร์นี้นะครับผมเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ มาก็ได้นะครับผมถ้าพี่ๆท่านใดนะครับผมสนใจนะครับก็กติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจดูให้ชอบใจว่าสนใจพระรายการไหนหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับผมคือหมายเลขที่ ยี่สิบสอง ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตนะครับดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงชื่อคลิปนะครับพี่ๆตรงที่พี่ๆกำลังรับชมกันอยู่นี้นะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับเขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แจ้งได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่ใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปก็จะได้รับพระรายการนั้นเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันใน อี พี นี้กันเลยนะครับสำหรับนะครับผมหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับผมเปิดมาก็พิเศษเลยนะครับพี่ๆเป็นพระฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับผมเนี่ยนะครับ ปี สองพันห้าร้อย นะครับพี่ๆแจกคณะกรรมการนะครับผมชุดห้าองค์แบบนี้เลยนะครับชุดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับนะครับผมพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำออกมาลงกล้องให้ดูแต่ละองค์กันเลยดีกว่านะครับผมขออนุญาตซูมเข้าไปนะครับพี่ๆเพื่อที่จะได้ลงกล้องให้ดูได้แบบชัดๆเลยนะครับผมสำหรับ แต่ละองค์นะครับผมเนี่ยนะครับอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมชุดกรรมการนี้มีห้าองค์ห้าเนื้อด้วยกันนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผม นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้เป็นองค์แรกเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมองค์ที่สองนะครับพี่ๆอันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับผม ดูนะครับผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมถ้าหากแล้วดูแล้วชอบใจถูกใจนะครับผม สามารถกดถูกใจนะครับผมกดติดตามไว้ให้ทางช่องของผมได้เลยนะครับถัดมาครับผมองค์ที่สามนะครับพี่ๆนี่นะครับผมรูปภาพก็มีให้รับชมทุกรายการเลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ ถูกใจองค์ไหนสนใจองค์ไหนนะครับติดต่อมากันได้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมองค์ที่สี่นะครับพี่ๆนี่นะครับผมถัดมาองค์ที่สี่นะครับผมเป็นพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ ดูนะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับมีห้าองค์นะครับผมเปิดให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมได้มาสภาพพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม ก็ขออนุญาตแบ่งปันให้พร้อมกัน ทั้งหมดห้าองค์เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ดูนะครับผมดูนะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม พร้อมเลี่ยมทุกองค์เลยนะครับผมเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับสำหรับ พระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมนี่นะครับพระที่มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับผมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะครับผมนี่นะครับผมท่านใด สนใจนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมจะได้รับทั้งหมดห้าองค์เลยนะครับผมพร้อมกล่องเดิมที่ผมได้มาแบบนี้เลยนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่สองนะครับพี่ๆชุดที่สองนี้นะครับผมจะมีสองเหรียญนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเจริญพรล่างนะครับสององค์นะครับผมสององค์สองเนื้อแบบนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับนี่นะครับผมผมได้มาพร้อมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับดูนะครับผมเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับพี่ๆสององค์นี้นะครับผมคู่กันเลยนะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้องค์ละนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสำหรับเหรียญเจริญพรล่างนะครับผมหลวงปู่ทิมทั้งหมดสององค์สองเนื้อแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามมากันได้นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขสามนะครับพี่ๆอันนี้นะครับผมจะเป็นนะครับพระสมเด็จจิตตลดานะครับผมนี่นะครับพระกำลังแผ่นดินนะครับผมมาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับหมายเลขสามนี้นะครับผมพระสมเด็จจิตตลดารายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับนะครับพระสมเด็จจิตตลดานะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่สามนะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเดิมๆพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ นี่นะครับผมท่านใดที่เช่าไปแล้วนะครับผมรับรองไม่ผิดหวังนะครับได้รับพระที่ตรงตามที่พี่ได้ดูมากันเลยนะครับผมดูแล้วชอบใจองค์ไหนก็ สอบถามมากันได้นะครับผมพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสี่นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ก็จะเป็นนะครับผมพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ พี เอฟ ซี นะครับในราคานะครับผมองค์นี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจนะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขห้าหมายเลขหกนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมทั้งหมดสององค์นะครับนี่นะครับผมเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับนะครับผมที่ระลึกฉลองครบเจ็ดรอบนะครับผมหลวงพ่อเกษมปีสองพันห้าร้อยนะครับผมสามสิบแปดนะครับพี่ๆฉลองอายุครบเจ็ดรอบนะครับผม นี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่หกนะครับเป็นรุ่นเดียวกันนะครับผมแต่จะเป็นคนละเนื้อกันนะครับผมนี่นะครับดูผิวกันได้นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเหรียญฉลองอายุครบเจ็ดรอบหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมปีสองห้าสามแปดนะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ สวยๆแบบนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจสององค์พร้อมกันก็มีราคาพิเศษให้นะครับสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมถัดมาถัดมาครับผมหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรรายการนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญหน้ากากทองนะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับวัดป่าถ้ำขามนะครับพี่ๆรุ่นแรกปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคานะครับสำหรับหมายเลขเจ็ดองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่แปดนะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญที่ระลึกหกสิบพรรษานะครับนี่นะครับเหรียญน้ำมนต์รุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับพี่ๆนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นเหรียญกลมแบบนี้เลยนะครับผมรายการที่แปดนี้นะครับผมองค์นี้ขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับในทางช่องนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเหรียญน้ำมนต์รุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมต่อโคดกอไก่ตรงนี้นะครับพี่ๆนะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม เหรียญนะครับผมลักษณะแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับ ผิวก็จะตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมถ้าหากท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปนะครับได้รับพระที่ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการเลยนะครับผมนี่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมดูให้ชอบนะครับพี่ๆดูให้ถูกใจนะครับสนใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาเช่าบูชากันได้นะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับ นี่นะครับผมรายการที่เก้านี้นะครับผม เป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับพี่ๆองค์นี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่เก้านี้นะครับพระพรหมปัญโยนะครับผมหรือว่าหลวงปู่ดูวัดสาแกนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญเสมาแบบนี้เลยนะครับผมราคาสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมเหรียญนะครับหลวงปู่ดูนะครับผมหมายเลขนี้นะครับนี่นะครับวัดสาแกนะครับผมจังหวัดอยุธยานะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญเสมาหลวงปู่ดูนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบแล้วนะครับพี่ๆอันนี้เป็นพระปิดตานะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับผมน่าจะเป็นของหลวงปู่หมุนนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมนี่นะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะครับพี่ๆเพราะว่าผมได้มาแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตานะครับผมนี่นะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆเป็นเนื้อโลหะนะครับผมมีน้ำหนักเลยนะครับพี่ๆไม่เบานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมเป็นเนื้อโลหะนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับ อันนี้นะครับผมจะเป็นนะครับผม หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานองค์นี้นะครับ ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ สิบเอ็ดแล้วนะครับ นี่นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม นี่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับเป็นรูปหล่อนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมผิวนะครับดูกันชัดๆเลยนะครับผม ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขสิบสองนะครับปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับผมเนื้อผง ใบลานนะครับพี่ๆแช่น้ำมนต์นะครับองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสำหรับปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับผมเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์หมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมดูนะครับ เป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับพี่ๆสภาพผิวก็จะเดิมๆนะครับผมถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบสามนะครับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อคงนะครับผมวัดบางกระพร้อมนะครับองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับแสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆแต่ลักษณะผิวเหรียญนะครับผมจะตรงตามในคลิปแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสำหรับนะครับผมเหรียญหลวงพ่อคงนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ลาภผลพูนทวีนะครับพี่ๆนี่นะครับผมสิทธิ์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อคงนะครับผมวัดบางกระพร้อมนะครับชนมายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมอันนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับผมยันดวงเล็กนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเป็นเนื้อก้นครกนะครับผมรายการนี้ขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมปิดตานะครับยันดงเล็กนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นพระพุทธชินราชนะครับผมเป็นเนื้อผงนะครับอันนี้นะครับผมเป็นของนะครับหลวงปู่เผือกนะครับพี่ๆหลวงปู่เผือกนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผม เอ่อขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับสำหรับนะครับผมพระพุทธชินราชนะครับผมเนื้อผงนะครับ หลวงปู่เผือกนะครับผมเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบห้าแล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมลงกล้องให้ดูเท่าที่ลงได้นะครับพี่ๆนี่นะครับผิวก็จะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อผงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผมเป็นเลี่ยมเก็บผิวนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ สนใจองค์ไหนนะครับผมสนใจหมายเลขไหนก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญที่ระลึกรุ่นที่สองนะครับผมของหลวงพ่อกลั่นนะครับปีสองสี่เจ็ดเจ็ดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่สำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาตการามนะครับ รุ่นที่สองนะครับพี่ๆปีสองสี่เจ็ดเจ็ดนะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบหกนี้นะครับผมลองดูลองชมนะครับ นี่นะครับถ้าหากท่านใดนะครับผมดูไม่ทันอย่างไรนะครับสามารถสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทุกรายการนะครับรูปภาพผมจะถ่ายให้แบบชัดๆเลยนะครับพี่ๆติดต่อมากันได้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญนะครับผมพัดยศปีหนึ่งหกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้นะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับเหรียญพัดยศนะครับผมปีหนึ่งหกนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดปราดูฉิมพลีนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผมเหรียญหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผมเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับพี่ๆวัดเครือวันนะครับผมพิมพ์หลังแบบนะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับหลวงพ่อแก้วนะครับพิมพ์หลังแบบนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบแปดแล้วนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมสวยๆเลยนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเก้าแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อลายเสือนะครับผมเป็นพิมพ์ข้างกนกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ฝังตะกรุดตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับพี่ๆนี่นะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรายการนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับพี่ๆท่านใดเช่าไปแล้วก็สภาพตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับ อันนี้นะครับผมผมจะแบ่งปันให้นะครับผมจริงๆเอ่อจะแยกก็ได้นะครับพี่ๆหรือว่าท่านใดสนใจสององค์ก็มีราคาพิเศษให้นะครับ องค์นี้นะครับผมองค์ละนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมก็จะมีเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับแล้วก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมนี่นะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสององค์นี้นะครับ คู่นี้นะครับผมก็ถ้าสนใจก็พูดราคากันได้นะครับผมองค์ละสี่ร้อยห้าสิบนะครับถ้าเกิดสนใจสององค์นะครับผมพูดคุยราคากันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมพระครูยานวิราชนะครับ เป็นหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับ รายการนี้นะครับผมเหรียญละนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะครับผมเหรียญละสี่ร้อยห้าสิบเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับถ้าหากสนใจคู่กันนะครับผมราคาพิเศษ ก็เอาไปในราคาแปดร้อยบาทนะครับพี่ๆ ตกองค์ละสี่ร้อยนะครับผมเนี่ยนะครับแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากสนใจคู่กันในหมายเลขที่ยี่สิบนี้นะครับเหรียญนี้นะครับผมพิเศษนะครับผมมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อคูณนะครับผมวัดบ้านไร่นะครับผมอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนะครับผมนครราชสีมานะครับพี่ๆปีสองพันห้าร้อยนะครับผมสิบเก้านะครับผมหรือว่าปีสองห้าหนึ่งเก้านั่นเองนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมคู่นี้หมายเลขที่ยี่สิบนะครับเปิดให้ในราคานะครับผม เอ่อองค์ละสี่ร้อยห้าสิบสององค์นะครับผมแปดร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆเจ้าของเดิมแกเก็บไว้ในกล่องเก็บแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมพระสมเด็จองค์นี้นะครับขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมพระสมเด็จนะครับผมองค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับนี่นะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมรายการหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม พระสมเด็จนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับเหรียญนะครับผมพระสุวรรณรณมุนีนะครับพี่ๆหรือว่าหลวงพ่อฉุยนะครับผมสุขภิ พิขุนะครับพี่ๆวัดคงคารามนะครับผมจังหวัดเพชรบุรีปีสอง สี่หกเจ็ด นะครับผมรายการนี้นะครับเหรียญพ่อฉุยองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่ ยี่สิบสอง นะครับพี่ๆหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับพี่ๆปี สองสี่หกเจ็ด นะครับผม ดูนะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผม มีหูห่วงเดิมด้วยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับเปิดให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจดูแลสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องก็เหมือนที่ผมได้แจ้งไปตอนต้นคลิปเลยนะครับพี่ๆเพียงแค่รับชมให้ชอบนะครับดูให้ชอบใจว่าสนใจอยากจะเช่าพระองค์ไหนหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขของพระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมจดเป็นหมายเลข อี พี ที่พี่ๆกำลังรับชมกันอยู่นี้มาด้วยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ